สวัสดีค่ะทุกคน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนชาวไทยเพื่อนชาว YouTube ทั่วโลกนะคะ วันนี้ป้าจะพาไปชมบรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ จะพาไปชมบรรยากาศกลางทะเลค่ะทุกคน ตอนนี้ป้าก็อยู่ที่ แหลมหินค่ะ แหลมหินนี้ห่างมาจากตัวเมืองภูเก็ตก็ประมาณสัก เจ็ดแปด กิโลค่ะ ถ้ามาจากในเมืองก็ เลี้ยวขวาค่ะทุกคน เลี้ยวขวาแล้วขี่รถมาตามทางตรงมาที่ท่าเรือแหลมหินค่ะ วันนี้เราจะพาไปชม บรรยากาศกลางทะเลที่ที่แพค่ะ แพที่กระชังเขาเลี้ยงปลาค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปที่แพครูวิทย์ค่ะ เป็นกระชังเลี้ยงปลาแล้วก็มีร้านอาหารค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปชม บรรยากาศธรรมชาติค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงเรือค่ะ เรือเรือลำที่เราจะไปเข้ามาแล้วค่ะ ไปลงเรือที่เขามีเรือรับส่งค่ะ มีเรือรับส่งไม่ต้องเสียตังค่ะ เพราะเราเขาน่าจะคิดตอนที่เรา จ่ายค่าอาหารไปอะค่ะ เขาน่าจะบวกไปในนั้นแล้ว หรือยังไงไม่ทราบแต่แต่ ไปกลับฟรีค่ะ ไม่ต้องเสียเงินค่ะ แต่เราก็ไปร้านอาหารก็ไปทานอาหารของเขาอะค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมค่ะ บรรยากาศธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง ถ้าใครมาภูเก็ตก็มาเที่ยวได้ค่ะ จะได้ไม่จำเจไปเที่ยวที่ หลายๆแห่งค่ะ คือเรานั่งเรือไปก็ประมาณสัก สิบนาทีได้ค่ะถึงแพค่ะ เรามาชมบรรยากาศกันค่ะ ที่แหลมหินนี้ก็ คนจะไปเกาะต่างๆก็มาลงเรือที่แหลมหินได้ค่ะ มันเป็นมันเป็นท่าท่าเรือเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นท่าเรือไม่ใหญ่ไม่เหมือนท่าเรือท่องเที่ยวค่ะ ส่วนมาก เอ่อคนที่อยู่ตามเกาะเขาก็มาขึ้นอย่างไป ไปเกาะยาวอะค่ะ ก็มาลงเรือที่นี่ได้ค่ะ ที่เห็นอยู่ ที่เห็นอยู่ที่เป็นเกาะนั้นก็คือเกาะพร้าวค่ะ เกาะพร้าวก็มีชาวบ้านอยู่ เยอะเหมือนกันค่ะ มีสวนมะพร้าวมี อะไรหลายๆอย่างอยู่บนเกาะนี้มีบ้านเรือนประชาชนก็อยู่ค่ะ มาชมบรรยากาศทะเลกันค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสฝนไม่ตกค่ะ น้ำกำลังจะขึ้น ช่วงนี้ฝนตกไม่แน่นอนค่ะ มาชมบรรยากาศกันต่อค่ะทุกคน อากาศดีมากค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ที่มองเห็นเนี่ยเป็นหลังๆหลังๆเนี่ยคือกระชังเขาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งค่ะทุกคน เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งในทะเลแล้วเขาก็เปิดร้านอาหาร ใครอยากทานตัวไหนก็ ชี้ให้เขาตักได้เลยค่ะ เขาก็มาทำเมนูค่ะทุกคน ที่ที่มองเห็น เป็นหลังๆนี้คือแพครูวิทย์ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ มาชมบรรยากาศกันต่อค่ะทุกคน แพครูวิทย์ถึงแล้วค่ะทุกคน รอให้เรือเทียบให้สนิทก่อน เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวตก ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วมาชม บรรยากาศรอบๆแพค่ะ บริเวณแพค่ะทุกคน แล้วเรานั่งแล้วก็จะสั่งอาหารทานกัน แล้วก็จะให้ชมบรรยากาศไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ถ้าชอบก็แชร์ไปเผื่อใครอยากมาเที่ยว แชร์ไปให้เพื่อนๆชมด้วยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ มาชมบรรยากาศกันต่อค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจกันมาตลอด ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย